โรงเรียนสะเดาขรรค์ชัย kamphalanon anusorn ตั้งอยู่บนพื้นที่ สิบสี่ ไร่เศษ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ปีที่ หนึ่งถึงสาม สาขาพาณิชยกรรม รวมทั้งมีห้องพิเศษ เอส เอ็ม เอ ม.ต้น เอ็ม อี พี ม.ต้น และห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ม.ปลาย โดยมีนายสุพนัสเพชรรัตน์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายพนมสิริบุญโย และนายสันติดำแก้ว เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ในแต่ละปีมีการรับนักเรียนเข้าศึกษาต่อ และจบหลักสูตรเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเป็นจำนวนมาก สืบสานเจตนารมณ์ของผู้คิดริเริ่มก่อตั้งโรงเรียน นั่นคือ นายขรรค์ชัยkamphalanon อดีตนายอำเภอสะเดา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โรงเรียนแห่งนี้ได้ก่อตั้งขึ้น โดยเปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ใช้ชื่อว่า โรงเรียนมัธยมวิสามัญอำเภอสะเดา ในปีถัดมาได้เปลี่ยนชื่อ เป็นโรงเรียนสะเดาขรรค์ชัยkamphalanon anusorn เพื่อเป็น anusorn แก่นายขรรค์ชัยkamphalanon อดีตนายอำเภอสะเดา ผู้ประกอบคุณประโยชน์นานับประการแก่งานราชการและประชาชนมาโดยตลอด จนวาระสุดท้าย ต้องเสียชีวิตจากการปะทะกับโจรจีนคอมมิวนิสต์ ที่บ้านควนไม้ดำ ด่านจังโหลน พรมแดนไทยมาเลเซีย เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบัน โรงเรียนสะเดาขรรค์ชัยkamphalanon anusorn จัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียน โดยเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนสะเดาขรรค์ชัยkamphalanon anusorn เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ด้วยการบริหารจัดการเชิงระบบ ชุมชนมีส่วนร่วม พัฒนาผู้เรียนให้รักความเป็นไทย ใฝ่วิชา สามัคคี ประพฤติดี มีน้ำใจ และใช้เทคโนโลยีอย่างมีคุณค่า และจากการที่โรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นหนึ่งในห้าร้อยโรงเรียน เข้าสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ได้มีการส่งเสริมให้มีการเรียนการสอนทางด้านภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษามลายู และภาษาจีน อีกทั้งยังมีการส่งเสริมการเรียนการสอนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีกิจกรรมเสริมให้แก่นักเรียนทั้งกิจกรรมเชียร์ ดนตรี กีฬา ลูกเสือ นักศึกษาวิชาทหาร ยุวกาชาด กิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา กิจกรรมทางด้านงานฝีมือ และยังมีชมรมต่างๆอีกมากมายโรงเรียนสะเดาขรรค์ชัยkamphalanon anusorn มุ่งสนับสนุนความเป็นเลิศทางวิชาการ และกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ใฝ่วิชา สามัคคี ประพฤติดี มีน้ำใจ
ขรรค์ชัยยืนเด่นเป็นสง่า ให้วิชามานานการสมัย จะรึกน้ำตามชื่อพ่อขรรค์ชัย บันดาลให้อยู่สุขทุกผู้คน ประพฤติดีมีน้ำใจใสสะอาด ใฝ่วิชาสามารถฉลาดล้น สามัคคีดีเยี่ยมทั้งเจียมตน เราทุกคนยึดเป็นธรรมประจำใจ การกีฬาการเรียนเพียรขยัน